ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
ปัจจุบันธุรกิจอุตสาหกรรมต่างแข่งขันกันที่นวัตกรรมเพื่อสร้างความแตกต่าง การเพิ่มคุณภาพและการลดต้นทุนเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่มีทางเลือกมากมาย ปัญหาคือทำอย่างไรจึงจะสามารถที่จะสร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้น หรือจะทำอย่างไรให้ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพที่สูงขึ้น และมีต้นทุนที่ต่ำพอที่จะแข่งขันในตลาดได้
ค่ะงั้นในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญเข้าสู่ชั่วโมงของการเสวนานะคะในเรื่องของการทำธุรกิจเชิงรุกในยุค Digital นั่นเองค่ะท่านแรกค่ะขอเรียนเชิญนะคะคุณสุทัศตาคณะพิทักษ์พงศ์ค่ะเจ้าของกิจการซาลาวาเปาธุรกิจซาลาเปาที่สามารถขายผ่านตลาดออนไลน์ค่ะ อายุ 28 ปีเองนะคะ อีกหนึ่งท่านค่ะ แพทย์หญิงโสภาพิมพ์สิริพานิชค่ะ เจ้าของโซอีสครับผ้าพันคอสั่งตาม Made to Order เหมือนกันนะคะ ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์อย่างมากค่ะ สวยด้วยนะคะ และอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณระวิทย์หานอุตสาหะค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัทศรีจันทร์โอสถจำกัดค่ะ เจ้าของผงหอมศรีจันทร์นั่นเอง ในช่วงนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์เองนะคะ สวัสดีค่ะทั้ง3ท่านอีกรอบหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะคะในช่วงนี้ขอใช้ IT เนื่องจากว่าเป็นช่วงของโลก IT ทั้ง3ท่านเนี่ยยังดูเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะคะแล้วก็มาทำธุรกิจ ผ่านโลกออนไลน์หลายๆท่านที่มาในวันนี้อยากรู้เทคนิคเคล็ดลับค่ะเขาก็มีออนไลน์เหมือนกันบางคนมี Facebook มี IG มีครบแต่คนดูเนี่ยน้อยหรือบางทีก็มีคนเข้ามาดูของเรา กดไลค์เยอะมากเป็นพันไลค์แต่ว่ายอดขายไม่กระเตื้อง ก็เลยจะให้ทั้ง3ท่านเนี่ย ไขเคล็ดลับหน่อยว่าของตัวเองเนี่ยทำอย่างไรบ้างนะคะท่านแรกขอถามคุณระวิทย์ก่อนนะคะ ตัดสินใจ rebrand ผงหอมศรีจันทร์ผลิตภัณฑ์ที่มีอายุถึง60 ปีให้กลับมามีชีวิตชีวามีความคิดเห็นอย่างไรคะ
พูดเรื่อง rebrand นิดนึงก่อนนะฮะ จริงๆ บริษัทเราไม่ได้ทำแต่ผงหอมศรีจันทร์นะครับ หลายคนเข้าใจผิด จริงๆ ผมขายธุรกิจหลักของเราคือการขายยา เราขาย raw material ให้กับผู้ผลิตยาเกือบทุกรายในเมืองไทยนะฮะ รวมถึงรัฐบาลด้วยนะครับ เราประมูลงานรัฐบาลเป็น portion ใหญ่ แต่ว่าผงหอมศรีจันทร์เนี่ยมันติดอยู่กับบริษัทมาตั้งแต่เริ่มต้น แล้วมันก็ขายได้มาเรื่อยๆ วันหนึ่งผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ผมใช้เองตอนเด็กๆนะฮะแล้วก็รู้สึกว่า Product ตัวนี้มันดี quality ของ product ดี แต่ว่าไม่มีการทำการตลาดเลย
ค่ะ
แต่มันก็ยังขายของมันได้นะ แปลว่ามันต้องมีอะไรดีบางอย่าง เราก็เลยลองทำการตลาดแบบชาวบ้านชาวบ้านดูหน่อยนะฮะแรกๆก็ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่
อืม ค่ะ
แต่พอเราเริ่มจับทิศทางได้เนี่ย
อือฮึ
พอเราเริ่ม rebrand เนี่ย เริ่มดีขึ้น ตอนนี้เป็นจุดเริ่มต้น เรียกว่าเป็น step แรกของการ rebrand นะฮะ
ค่ะ
จากการ rebrand ณวันแรกจนถึงวันนี้เนี่ยยอดขายผงหอมศรีจันทร์เพิ่มขึ้นมาประมาณ 11 เท่าละ
ค่ะ
แต่ปีนี้จะ rebrand ครั้งใหญ่ที่สุด คือจะเปลี่ยนทุกอย่างเลยจะเปลี่ยนเหลือแค่ชื่อศรีจันทร์แล้วก็ออก Product ใหม่ เปลี่ยนแพ็กเกจทำโฆษณาทีวีเต็ม
ค่ะ
stream เลยนะฮะ แล้วก็ออนไลน์เป็นพอชั่นใหญ่ในนั้นด้วย
อืม
นะฮะออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวจะเห็นแคมเปญถ้าเกิดใครจำได้เมื่อสักปีที่แล้วเรามีแคมเปญตัวหนึ่งชื่อ
ค่ะ
แม่นางศรีจันทร์เป็นการเล่นระหว่างเพจของเรากับออกพญาหงทองกับแม่บ้านมีหนวดนะฮะแคมเปญนั้นได้รับรางวัล Adman
อื ม ค่ะ
คู่กับ True นะฮะแล้วได้ส่งไปแข่งที่เมืองนอกด้วย
อือฮึ
แคมเปญนี้ทำให้เพจเราซึ่งตอนแรกเนี่ยก๊อกมากมีคนไลค์อยู่ประมาณ 3,000 เนี่ยขึ้นมาเป็น 60,000 ภายในเวลาเดือนเดียว
หนึ่งเดือน
ฮะ
ค่ะ
เดือนเดียว
หลังจากที่ยอดไลค์เยอะขึ้น feedback ที่เราได้กลับมามีอะไรบ้างคะ
เรามี relationship กับลูกค้าที่ดีขึ้นต้องใช้คำนี้ เราเป็น market research ฟรีครับ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ถ้าเกิดว่าเราต้องการข้อมูลประเภทนี้แล้วเราไปจ้างบริษัทอย่าง Nielsen ทำเนี่ยโอ้ขอโทษ พูดชื่อบริษัทอีกแล้วไปจ้างบริษัท research ชั้นนำทำเนี่ยนะครับ ต้องเสียเงินเป็นล้านกว่าจะได้ข้อมูลแบบนี้
ค่ะ
แต่ข้อมูลพวกนี้ลูกค้ามาบอกเราเอง
อืม
ยอดเยี่ยมมาก Facebook
ค่ะ
ครับ
จริงๆธุรกิจเนี่ยมีมาตั้งนานแล้ว เป็นรุ่นลูกหรือว่าเป็น generation ที่เท่าไหร่คะ
จริงๆ เป็นรุ่นหลานแต่เป็น generation ที่ 2 เพราะว่า generation คุณพ่อไม่ได้ทำฮะต่อมันตัดข้ามมาเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
การรับช่วงต่อมานี่คืออยากให้แนะนำเทคนิคของหลายๆท่านหน่อยบอกว่าเอ้ยจูนกับคุณพ่อไม่ติดค่ะ
เพราะผมไม่ได้จูนกับคุณพ่อผมจูนกับคุณปู่ตอนนั้น <laughs> ซึ่งท่านก็อายุมากแล้วเนี่ยนะครับไม่ได้จูนเลยครับ
ค่ะ
เรียกว่ามาถึงก็ มีแฟ้มกองอยู่ แล้วก็ เริ่มลงมือทำเลยทำคนเดียว
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ย อันนี้จะให้คุยเรื่องไอทีนิดนึงไหมฮะว่าเราทำอะไรบ้าง
ได้ค่ะ
6 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับบริษัทผมเนี่ย ไม่มีคอมพิวเตอร์แม้แต่ตัวเดียว
อืม
ศูนย์ ไม่ต้องพูดถึงระบบไอทีนะฮะทุกอย่างจดมือหมด โบราณมากนะฮะจดอยู่ในสมุดเล่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้บริษัทเรา run backbone system โดย SAP นะฮะ วันนี้ run backbone system โดย SAP ใน 6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยSAP นี่ผมถือว่าเป็นระบบปฏิบัติการที่ดีที่สุด ของ องค์กรแล้วนะที่จะหาได้นะครับ เพราะว่ามันข้อมูลมัน ได้ทุกมิตินะฮะจากวันที่เป็นกระดาษถึงวันที่เป็น SAP เนี่ย มันมีเรื่องราวเยอะมาก
ค่ะ
ครับ
เราเห็นโอกาสยังไงคะถึงเอาเรื่องของ IT มาใช้ใน business ค่ะ
คือ ผมมาทำงานที่นี่เนี่ยโดยผมมี condition อยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดเราไม่ทำให้มันเจ๋งสุดๆไปเลยเนี่ยผมไม่มาเพราะว่าผมลาออกมาจากงานที่ผมรักมากตอนนั้นนะฮะ
อืมค่ะ
ก่อนหน้านี้ผมอยู่ที่ Citibank แล้วผมรักงานนี้มากนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่เจ๋งจริงเนี่ยเราไม่ทำผมมีความเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่สุด ในการทำธุรกิจในยุคนี้คือ real time information
อืม
ครับ SAP เนี่ยปิด book ทุกวัน
ค่ะ
คือ report ที่ได้เนี่ยนะฮะว่าวันนี้เราว่าขายเท่าไหร่ขายที่ไหนใครขายบ้าง ลูกค้าจ่ายเงินหรือเปล่า ทุกอย่างเนี่ยสมัยก่อนนี่รอไปเลยฮะนู่นน่ะ3 เดือนนะฮะ
อืม
เดี๋ยวนี้ทุกวันจะว่าไปแล้วทุกชั่วโมง ทุกนาทีเลยก็ได้นะฮะถ้าเกิดใช้ SAP มันขึ้นมาตลอดเวลา ถ้าเราต้องการครับ
ค่ะ อืมระยะเวลาในการปรับเปลี่ยนนำไอทีมาใช้ค่ะนานแค่ไหนคะ
ผม implement SAP อยู่ 3 ปีครึ่ง
3 ปีครึ่ง
3 ปีครึ่งครับ 3ปีครึ่งนานครับ
ถือว่านานเหมือนกันนะ ค่ะ
ครับ เพราะว่ามันยากครับ ถ้าใครมีใครใช้
อืม
SAP ไหมครับในห้องนี้มีไหมฮะ ถ้าใครเคยใช้จะรู้ว่ามันปวดหัวมากครับ เขาเรียกแสบฮะแสบ
อืม
มันแสบมากฮะ
ค่ะ
เพราะว่า <laughs> มันยากมากตอน implement
อืม
ครับ
พอเอาเรื่องของไอทีมาใช้กับธุรกิจที่ไม่เคยรู้เรื่องไอทีเลยปัญหาอุปสรรคที่เจอมีอะไรบ้างคะ
อันที่หนึ่งก็คือคนเก่าๆเนี่ยนะครับเอาแค่ใช้คอมพิวเตอร์ก็เหนื่อยแล้วนะฮะ SAP นี่มันแบบขั้นสุดเลยอะเราก็
อ่ะฮะ
ใช้ระบบ mentor คือเราเอาเด็กรุ่นใหม่ตามประกบเลยฮะคนเก่า แล้วก็ ถูลู่ถูกังกันจนใช้จนได้อะครับ
ค่ะ
ก็มีดราม่ามีน้ำตาร่วงกันมีแบบ
เฟลไหมคะเฟล
ทะเลาะอะไรกันมันเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วฮะแต่ว่า
ค่ะ
ก็ต้องผ่านไปให้ได้ ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับดราม่าเรื่อง SAP เนี่ยยังไม่จบ
เดี๋ยววันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านนะคะก็ปรึกษากันเนาะนะคะ ถามมาที่คุณสุทัตตานะคะ
<laughs>
ค่ะ
กับแพทย์หญิงโสภาถามแพทย์หญิงโสภาก่อนดีกว่านะคะนำหน้าเป็นแพทย์หญิงแต่ว่าทำไมมาจับธุรกิจผ้าพันคอคะ
ค่ะเดี๋ยวขอแก้ตัวนิดนึงนะคะโสเป็นเภสัชกรหญิงค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ เราจบเภสัชกรมานะคะแล้วก็แต่ว่าสนใจพวกแฟชั่นนะคะเป็นคนชอบงานศิลปะมากๆเลยเวลาไปเห็นภาพอะไรสวยๆเนี่ยเราก็ชอบถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะมาถ่ายทอดลงอะไรดีแล้วพอดีมีวันหนึ่งเราก็ไปเปิดตู้เสื้อผ้าเราโอ้โหทำไมผ้าพันคอเราเยอะขนาดนี้เราก็เลยป๊อปขึ้นมาเลยว่าใช่ละเดี๋ยวเราจะทำผ้าพันคอเนี่ยเอาศิลปะมาลงบนผืนผ้าสวยๆเนี่ยแหละค่ะก็เลยเกิดเป็นโซอี้สคาฟขึ้นมาค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ซึ่งตอนนี้โซอี้สคาร์ฟเนี่ยดังมากในหมู่วัยรุ่นค่ะเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นผ้าพันคอคำถามที่หลายๆท่านส่งมาว่า อะไรคือจุดเริ่มต้นของการใช้โซเชียลมีเดียในการเป็นช่องทางตลาดของโซอีสคาร์ฟค่ะ
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวขอแนะนำก่อนนะคะจริงๆแล้ว Zoe Scarf เนี่ยเราเพิ่งเริ่มธุรกิจมาได้ประมาณ1ปี4เดือนได้
ค่ะ
แต่ว่า feedback เนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยมันทำให้เติบโตเร็วค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยโซเชียลมีเดียเนี่ยก็ popular อยู่แล้ว นะคะเราก็มองช่องทางแรกที่เราจะทำการตลาดเลยก็คือ Facebook ค่ะ
ค่ะ
อย่างบางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่า Facebook เนี่ยแบ่งออกเป็น3อย่างนะคะก็จะมี People ที่เราเล่นกันคุยกับเพื่อน add friend นะคะแล้วก็มีแบบเป็นกลุ่มนะคะที่เป็นกลุ่มจุฬาลงกรณ์กลุ่มสมาคมต่างๆหรือในองค์กรบริษัทต่างๆแล้วก็มีแบบเป็นเพจที่เป็น ร้านค้านะคะซึ่งในเพจเนี่ยเขาก็จะมีระบบหลังร้านนะคะจะมี insight ข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นวันนี้มีคนมากดไลค์กี่ไลค์นะคะหรือว่าโพสต์ที่เราโพสต์ไปเนี่ยโพสต์ไหนมี feedback จากลูกค้ามากนะคะแล้วก็มีระบบที่เราสามารถลงโฆษณาได้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นระบบหลังร้านที่แบบค่อนข้างดีเลยถ้าเกิดเราใช้ประโยชน์กับเขาให้สูงสุด
อือฮึ
ค่ะเราก็เลยเลือกใช้ตอนนั้นเราเลือกใช้ Facebook นะคะตามด้วย
ค่ะ
Instagram แล้วปัจจุบันเราก็มีการทำการตลาดทางไทม์ไลน์ด้วยค่ะ
ไทม์ไลน์ด้วยค่ะก็คือใช้เรื่องของโซเชียลมีเดียครบทุกรูปแบบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตามที่คนไทยเขานิยมกันนะคะคนไทยนิยมอยู่3อย่างเนี่ยค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วมาด้านคุณสุทัตตา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ส้มค่ะ
น้องส้มขอเรียกน้องส้มเลยนะคะเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะน้องยังเด็กเมื่อสักครู่นี้บอกว่าถึง25หรือยังจริงๆ28แล้วทำธุรกิจซาลาเปา
ค่ะ ส้ม ใช่ค่ะ
ความแตกต่างของซาลาวาเปา คืออะไรคะ
ความแตกต่างของเราก็คือว่าจุดเด่นถ้าเกิดเป็นซาลาเปาลาวาในยุคนี้ค่ะจะฮิตกันเนาะจะทุกคนก็จะรู้จักอยู่แล้วแต่ว่าจุดเด่นของเราก็คือเราจะมีในส่วนของลาวาหลายไส้เพื่อให้ครอบคลุมทุกกลุ่มผู้บริโภคอะค่ะก็คือถ้าเป็นที่อื่นก็อาจจะมีเต็มที่ก็คือ3ไส้เท่าที่เห็นนะคะแต่ของเราก็พยายามทำเพื่อขยายกลุ่มผู้บริโภคให้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็
เดี๋ยวนะคะข้างบนนี่คือการ์ตูน
ใช่ค่ะคืออย่างนี้ค่ะ
แอบน่ารัก
มาจะเป็นงาน
ค่ะ
ออเดอร์ค่ะ
อือฮึ
ก็คือเขาก็จะทำให้เหมือนกับวันเกิด
ค่ะ
ในอาจจะเป็นการขอโทษหรืออาจจะเป็น อะไรอย่างเงี้ยค่ะอวยพรต่างๆในโอกาสพิเศษอะค่ะลูกค้าที่ได้รับ 95%ประทับใจมาก ก็คือรู้สึกว่าถ้าเป็นเค้กเงี้ยค่ะก็จำเจใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรซาลาเปาเราเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันเพิ่มมูลค่าได้
อืม ค่ะ
เราก็ต้องคิดต่อยอดจากสิ่งที่เรามีอะค่ะว่ามันสามารถทำอะไรแล้วทำให้คนน่าสนใจมากขึ้น
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราเห็นช่องทางเรื่องของโลกออนไลน์ยังไงบ้างคะ
อ๋อโลกออนไลน์ใช่ไหมคะก็คือต้องบอกก่อนว่าเป็นคนซื้อของผ่านออนไลน์อยู่แล้วอาจจะเป็นคนยุคใหม่ด้วยก็รู้สึกว่า
อืม
เดี๋ยวนี้การซื้อออนไลน์เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนอายุเยอะๆอะค่ะเขาก็จะคิดว่าจะโอนเงินยังไงจะส่งของหรือเปล่าโกงหรือเปล่า แต่เราเป็นวัยรุ่นยุคใหม่ ก็ลองใช้แล้วก็เท่าที่เคยซื้อมา 100%ก็ไม่มีไม่โดนโกง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยเห็นช่องทางนี้ว่ามันกว้างและมันกว้างมาก
อืม อืม
แล้วก็เลยลองทำดูนะคะ
ค่ะพอพูดถึงเรื่องของความเชื่อมั่นในการจ่ายเงินโอนเงินหลายคนก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะคะเพราะว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าเราโอนเงินไปแล้วแล้วของจะได้หรือเปล่าทั้ง3ท่านมีวิธีสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้ายังไงบ้างคะ
เราใช้ third party ครับ
ค่ะ
เพลินศรีจันทร์ไม่ค่อยเน้นออนไลน์แต่ผมมีอีก product หนึ่งซึ่งกำลังจะ launch เดือนหน้าในชื่อสะสีซึ่งเป็น personalized cosmetic
อื
อันเนี้ย
ม
มันต้องซื้อผ่านออนไลน์เพราะ system เป็นอย่างนั้น เราก็ใช้ third party เราใช้
ค่ะ
KBank
อื
ในการในเรื่องของ
ม
credit card คือ third party จริงๆเป็นใครก็ได้ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวพูดเดี๋ยวจะว่าโฆษณา แต่ว่ามันมีหลายอัน 2C 2P อะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยลองไปมันมีหลายคนนะครับ
ค่ะ
ผมไม่ได้โฆษณาให้เพียงแต่ว่า
อืม
พวกนี้เนี่ยเขาเป็น gateway ซึ่งเขามีความน่าเชื่อถือ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ เราไม่เก็บบัตรเบอร์บัตร credit card ของลูกค้าไว้กับเรา เพราะเรารับผิดชอบไม่ไหว เพราะว่า system ของเราเนี่ยอาจจะไม่แข็งแรงพอการป้องกันการแฮ็กแต่เขามีหน้าที่ที่จะต้องทำ
ค่ะ
firewall ให้แข็งแรงพอที่จะป้องกันการแฮ็กของพวกนี้ได้ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าอยากให้ชัวร์นะครับใช้ third party โดยเฉพาะถ้าต้องการ credit card เข้ามาเนี่ยต้อง third party เลย
ค่ะ
ครับ
อืมทางโซอี้สคาร์ฟคะ
ค่ะสำหรับ Zoe Scarf เองนะคะเราก็ใช้เทคนิคแบบว่าใจเขาใจเรานะคะคือโสก็เป็นนักช็อปออนไลน์มาก่อนที่จะมาทำ Zoe Scarf ตรงนี้ใช่ไหมคะก็เราจะทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อมั่นว่าได้รับของจริงเพราะฉะนั้น Zoe Scarf ก็จะมีการโพสต์รูปลูกค้าต่างๆที่เคยได้รับของไปแล้วเนี่ยพอลูกค้าเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะส่งรูปตัวเองกับสินค้าเนี่ยกลับมากันเกือบจะ 100% เลยนะคะเพราะว่าเขาได้รับของไปแล้วเขาประทับใจค่ะเราก็ได้มีการโพสต์รูปพวกนั้นขึ้นไปนะคะรวมถึงข้อความต่างๆที่ลูกค้าส่งกลับมาหาเราว่าได้รับของแล้วนะคะขอบคุณมากเลยผ้านุ่มสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็โพสต์ขึ้นไปอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้มีการเคลื่อนไหวของหน้าเพจตลอดอันนี้สำคัญนะคะ คือสมัยก่อนโสช้อปปิ้งออนไลน์โสก็เป็นคนที่ขี้กังวลคนหนึ่งเลยนะคะถ้าเกิดเข้าไปดูเพจไหนเนี่ยไม่มีการเคลื่อนไหวมาสักอาทิตย์หนึ่งแล้วเราก็แบบเอ๊ะมีตัวตนหรือเปล่าใช่หนีใครไปแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ปิดร้านหนีหรือเปล่า ค่ะ
Zoe Scarf เนี่ยจะมีการอัปเดตเพจทุกวัน
อื
ค่ะ
ม
ก็ถ้าเกิดเข้ามาก็จะเห็นว่าอ๋อยังมีตัวตนอยู่นะค่ะแล้วก็มีการโพสต์หมายเลขพัสดุ
ค่ะ
ขึ้นไปทุกวันเพราะเราจัดส่งของทุกวันค่ะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ตรงนี้ก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าแล้วว่าโอนเงินมาเนี่ยได้ของแน่นอนเรามีตัวตน
อืม ค่ะอันนี้คือเทคนิคการสร้างความเชื่อมั่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ซาลาเปาทำยังไงคะ
ค่ะ ค่ะของส้มเองก็จะเหมือนพี่โสอะค่ะก็คือโพสต์ลูกค้าส่วนมากเขาก็ถ้าได้รับของประทับใจเขาก็จะส่งมาก็ของส้มประมาณก็90%เหมือนกันนะคะที่กลับมาค่ะแล้วเราก็อาจจะบางคนอ้าวพี่คะลืมทานหมดแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกว่างั้นเดี๋ยวถ้าเกิดรอบหน้าทำให้นะเราจะแถมอะไรอย่างเงี้ยไปเขาก็โอเค
อื ม
แล้วก็เป็นการเชื่อใจอย่างที่พี่โสบอกว่ามันเพจมันต้องเคลื่อนไหวอะเหมือนเราต้องซื้อของเราต้องดูเหมือนกันไม่ใช่หายไปแค่หายไป2-3
ค่ะ
วันแล้วก็รู้สึกละว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนมากการทำตลาดบน Facebook ถ้าเป็นของสำหรับส้มนะคะส้มเป็นของกินยังไม่เคยเจอลูกค้าที่ถ้าเขาสั่งแล้วบอกที่อยู่แล้วออเดอร์มาแล้วจะไม่ค่อยเจอลูกค้าที่ไม่เจอเลยลูกค้าที่โกงเบี้ยวไม่โอนเงิน
อืม
บางเคสมีนะคะว่าตอนแรกๆส้มทำก็คือยังไม่ได้มีระบบการจัดการอะไรมากก็คือส่งให้เขาก่อนเลย
ค่ะ
ซึ่งบางคนก็แบบพี่คะหนูขอโทษ
อือฮึ
อะไรเงี้ยก็กลายเป็นมิตรภาพดีๆเขาก็จะช่วยแชร์ถามว่าทำไมคนกดเพจเยอะขึ้นเพราะเราสร้างความประทับใจให้ลูกค้าค่ะถ้าเกิดการผิดพลาดเพราะว่าของเราเป็นของกินส่งบางทีมีปัญหาที่ไปรษณีย์ทั้งที่ไปรษณีย์บอกแล้วว่าพรุ่งนี้ถึงแต่ไม่ถึงเราก็บอกลูกค้าเลยว่าทิ้งไปเลยนะเพราะเราอยากให้แบบสดที่สุดเพราะฉะนั้นวันหนึ่งคุณต้องได้รับ
ค่ะ อืม ค่ะอืม อื
เขาก็เลยประทับใจก็เป็นการบอกต่อมาแชร์ใน
ม
Facebook ทำให้ลูกค้ามั่นใจเรามากขึ้นว่าโอเคแม่ค้าร้านนี้รับผิดชอบ
ค่ะเดี๋ยวนะคะพี่ถามนิดนึงซาลาเปานี่ใส่สารกันบูดไหมคะ
ไม่ใส่สารกันบูดค่ะก็เลยอยากให้ลูกค้าเหมือนเราทำเสร็จแล้วก็ฟรีซแล้วก็ส่งเลยลูกค้าจะได้ก็คือมันกำลังคลายตัวก็กำลังพอดีเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีวิธีแพ็คไปก็จะดีที่สุดแต่ถ้าเกิดไปอยู่ที่ไปรษณีย์2-3
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
วันแล้วเงี้ยไม่ work ละก็คือถ้าเกินวันหนึ่งที่ลูกค้าควรจะได้รับก็บอกว่าจบเลยแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ทำให้เขารู้ว่าโอเคเขาได้ของที่ดีที่สุดเพราะว่าคนจ่ายเงินมาเนาะ100%เขาก็อยากได้ของ100%อะค่ะ
อืม อืม ค่ะโซอี้สคาฟค่ะ สวยมากเลยมองแล้วเพลินถามนิดนึงว่าถ้าเราจะทำเรื่องของความเชื่อมั่นแล้วอย่างหนึ่งแล้วก็เรื่องของโลกออนไลน์ การทำสินค้า made to order ถือว่ามันเป็น niche market ไหมคะ
ก็จริงๆแล้วก็เป็น niche market นะคะ
ค่ะ
Made to order เนี่ยมันไม่ใช่ว่า ผู้ประกอบการทุกท่านจะทำได้
ค่ะ
ต้องเล่าเรื่องนี้ก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่โรงงานเอง แล้วแบบว่าอยากจะทำแบบ ให้ลูกค้าเนี่ยเป็นแบบ customize เลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างยาก เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม cost ใช่ไหมคะ
อือฮึ
ตัว Zoe Scarf เองเนี่ยพอเราคิดว่าเรามีฐานลูกค้าแน่นละ เราเปิดกิจการมาได้ประมาณหนึ่งละ ลูกค้าเราเนี่ยมีการซื้อซ้ำประมาณ 80%นะคะจากการเก็บข้อมูลมา
ค่ะ
เราก็คิดว่าตรงเนี้ยเราออกคอลเลกชันใหม่ๆมาเนี่ยลูกค้าก็ซื้อเก็บซื้อเก็บ เราคิดว่าโอเค เราพร้อม launch campaign made to order ละแล้วก็ปล่อยแคมเปญออกไปเลย ลูกค้าก็สั่งเข้ามาคือ key success เราคือเรามี volume
อือฮึ
ค่ะพอเรามี volume เนี่ยเราก็สามารถคุยกับโรงงานได้ ตรงนี้ลูกค้าเราก็ไม่ต้องไปแบกรับภาระเรื่อง cost ที่สูงขึ้นค่ะ
ค่ะอืม
ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรา เราขายของคุณภาพทำให้ลูกค้าเนี่ยมีการซื้อซ้ำ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เราก็มี volume ในการที่จะไปผลิตเป็น made to order ได้
อืม
ค่ะ
ทางซาลาวาเปาทำยังไงคะ
ก็เหมือนกันนะคะก็คือของถ้าเป็นออเดอร์อะค่ะลูกค้าจะชอบนะแต่ว่าเราผลิตเองเรามีโรงงานเองเพราะฉะนั้นการทำอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องยาก
ค่ะ อย่างซาลาเปาถ้าสมมติว่าคนสั่งสัก1,000 ลูกทำไงคะคือเราต้องมานั่งเขียนทุกอันไหม
ส่วนมากค่ะถ้า ยังไม่เคยเจอที่สั่งวาดเป็นพันลูกเพราะว่าเราจะขายราคาอีกราคาหนึ่งมันเพิ่มมูลค่าได้เลย
ค่ะ อ่าฮะ อืม
ค่ะก็คือสมมุติว่าสั่งลูกค้าที่เคยสั่งไปทานนะคะเยอะที่สุดส้มขายเป็นแพ็คก็คือสั่งประมาณ12แพ็คก็100 ลูกอันนี้สั่งไปทานไม่ได้ไปขายแต่ส่วนมากสมมุติว่าสั่งไป100ลูกเนี้ยค่ะก็อาจจะวาดสัก20เก๋ๆไปแจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่เคยเจอวาดไป100ลูกแล้วเอาไปทานเพราะเขาก็มันเป็นต้นทุนที่เพิ่มของเขา
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้น
อืม อีกหนึ่งคำถามบอกว่าการนำโซเชียลมีเดียมาบริหารจัดการซาลาวาเปาสาขาต่างๆต้องมีการปรับตัวอย่างไรบ้างค่ะ
ก็การนำโซเชียลมีเดียใช่ไหมคะทำให้ ตอนนี้ส้มขายแฟรนไชส์ด้วยค่ะก็ตอนนี้มีแฟรนไชส์อยู่ประมาณ5สาขา
ค่ะ
ค่ะแล้วก็กำลังจะเปิดใหม่ในกรุงเทพก็คือเขาซื้อแฟรนไชส์ไปก็การบริหารจัดการที่เอา Facebook เข้ามาก็คือทำให้ลูกค้าเหมือนรู้จักและลูกค้าเดี๋ยวนี้คนที่ไม่สะดวกซื้อทางออนไลน์ก็ยังมีค่ะเขาก็เลยต้องการหน้าร้านเพราะฉะนั้นเราก็จะขายแฟรนไชส์เพื่อให้ขยายมากขึ้นง่ายต่อการซื้อมากขึ้นเข้าใกล้กลุ่มผู้บริโภคมากขึ้น
ค่ะ อืม
ค่ะก็จะทำให้เราจะได้กลุ่มผู้บริโภคใหม่เพิ่มขึ้นด้วยอ่า
ค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่เราต้องพูดคุยกับลูกค้าเวลาที่เราทำตลาดออนไลน์ค่ะทั้ง3ท่าน พูดคุยเรื่องอะไรบ้างเร็วแค่ไหนความถี่ในการตอบด้วยค่ะ
ผมตอบอย่างนี้นะฮะ อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมาก เวลาจะทำออนไลน์หรือออฟไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ต้องเข้าใจว่า native ของพื้นที่นั้นนะคืออะไรคำว่า native หมายความว่างี้ฮะ สมมุติว่าเราไปเมืองจีนเนี่ยแล้วเราแทรกคิวร้านอาหารซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วแทรกคิวอย่างเงี้ยก็คงจะไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดไปทำแบบนั้นที่ญี่ปุ่นเนี่ย
อือฮึ ค่ะเป็นเรื่องใหญ่
นะฮะเราก็จะกลายเป็นความน่าอับอายครั้งใหญ่ นี่คือคำว่า native วัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
บนโลกออนไลน์ก็เช่นกันครับ Facebook เนี่ยคนเขาเข้ามาทำอะไรฮะเขาเข้ามา โพสต์รูปตัวเองนะครับมาฟังอยากรู้เรื่องชาวบ้านนะฮะ entertainment อ่ะเป็น entertainment แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นรูป เพราะฉะนั้นนี่คือ native ของ Facebook สื่อทุกอย่างที่ไปลงต้องไม่ interrupt เขาคือไม่ใช่แบบว่าเขากำลัง
ค่ะ
entertain อยู่แล้วเจอคุณแบบเฮ้ยนี่ไม่ใช่อ่ะนี่มันไม่ belong ที่นี่นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
อย่างเงี้ย Instagram คืออะไรดูรูปสวยๆถูกไหมครับคนเข้าไปดูรูปสวยๆไปดูรูปนู้นรูปนี่ รูปของคุณก็ต้องสวย
อืม
โฆษณา TVC เนี่ยไม่สามารถเอาไปฉายในโรงหนังได้ มันมีคนทำนะครับซึ่งผิด สุดๆโฆษณาในโรงหนังก็ต้องถูกดีไซน์มาเพื่อโรงหนังโฆษณาบน YouTube หรือคลิปบน YouTube ก็ต้องถูกดีไซน์มาเพื่อ YouTube คุณจะเอาคลิป YouTube ไปฉายบนทีวีแบบเนี้ยมันไม่ native อันนี้เป็นสิ่งที่
ค่ะ
marketer หลายคนเนี่ยพลาด นะครับ
อืม
อ่ะฉันทำ TVC มาแพงจังเลยเนี่ยนะฉันขออัดทุก channel เลยเนี่ยไม่ work แบบนี้ไม่
ค่ะ
work อันนี้คือเรื่องที่1นะครับ เรื่องที่2 content ต้อง แน่นกระชับสั้น
อือฮึ
นะครับมันจะมีประเภทแบบเห็นไหมฮะแท็กกันแบบทีนึงแบบ
เยอะมากหลายบรรทัด
แท็กกันไปสุดสุดจอเลยอะเราก็แบบ
ค่ะ
ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับเป็นเรื่องที่ทุกท่าน อยากให้ทุกท่านเก็บไปเพราะว่ามี คนมาเล่าให้ผมฟังแล้วผมประทับใจมาก เมื่อประมาณสักปี 197 คือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิธีการทำคอนเทนต์นะฮะย้อนกลับไปเมื่อปี 1970 เนี่ยมันมีบริษัทหนึ่งคือบริษัทชื่อ Lockheed Martin รู้จักทุกท่านรู้จัก Lockheed Martin นะฮะเป็นบริษัททำยุทโธปกรณ์ที่ใหญ่มากที่สุดบริษัทหนึ่งของโลกนะครับตอนนั้น Lockheed Martin เนี่ยจะไปเสนอโครงการหนึ่ง กับเสนาธิการทหารร่วมของอเมริกาชื่อโครงการว่าเครื่องบินล่องหนจากเรดาร์นะฮะ คณะเสนาธิการทหารร่วมที่จะต้องไปขอเงินเนี่ยของเงินมาพัฒนาเครื่องบินเนี่ยประกอบไปด้วย CIA ที่ปรึกษาประธานาธิบดีวุฒิสมาชิกสสคือแบบว่า <coughs> แค่ฟังชื่อก็เหนื่อยแล้วอะนะฮะ ทีนี้ เจ้าของโปรเจกต์นี้ Chief Engineer เนี่ยชื่อ Ben Rich Ben Rich เนี่ยเป็นเด็กหนุ่มที่เก่งมากจบ MIT เขาคิดอยู่ในใจว่าถ้าไปอธิบายเรื่องเรดาร์ให้พวกตะลุงนี่ฟังเนี่ยนะ ชาตินี้คงไม่ได้สร้างแน่เลยเครื่องบินเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ตอนแรกเขาเตรียมชาร์ตเตรียมอะไรเต็มไปหมดเลยเพื่อที่จะเข้าไปอธิบายให้ฟังนะครับข้อมูลเพียบเลยนะฮะ เขาตัดสินใจไม่เอาของพวกนั้นเข้าไปเลยเขาเดินเข้าไปพร้อมกับลูกแก้วอะครับกลมๆใหญ่ประมาณแค่นี้นะฮะอยู่กำมือหนึ่งจริงๆแล้วเป็นลูกปืน ball bearing ลูกปืนเหล็กกลมๆเข้าไปถึงปุ๊บก็มีคนนั่งอยู่เต็มเลย40กว่าคนเป็นนายพลเป็นอะไรนะฮะเขาก็สาดลูกปืนเนี้ยลงไปบนโต๊ะแล้วก็บอกว่าผมจะสร้างเครื่องบินที่เมื่อเอา เครื่องบินของเราไปจอดอยู่ชนจมูกเรดาร์ของข้าศึกเนี่ยมันจะเล็กเหลือแค่เนี้ยบนความเห็นเรดาร์จะเห็นมันเล็กแค่นี้นะครับ
อือฮึ
2 นาทีเบนริชเดินออกมาพร้อมกับเงิน 20 billion US ดอลลาร์ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า 1 คอนเทนต์แม้จะใหม่แค่ไหน 2 คอนเทนต์แม้จะมีรายละเอียดมากแค่ไหนแต่ถ้าคุณเข้าใจวิธีการ present เนี่ย นี่คือ killer เลยฮะ
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยถ้าให้เขียนเป็นการอธิบายเป็นหน้าเนี่ยเขียนได้เล่มอย่างนี้ถูกไหมฮะ และต้องใช้เวลาผมเชื่อว่าคนปกติถ้าไปขอเงินเนี่ยจะต้องใช้เวลาเป็นครึ่งวันค่อนวันแล้วก็ไม่ได้ด้วย
อือฮึ
แต่คนนี้ใช้เวลาเพียง 2-3 นาทีแล้วกลับมาพร้อมกับเงิน 20 billion US เพราะเขารู้ว่าความสำคัญของการอธิบายคอนเทนต์คืออะไรการทำออนไลน์ให้นึกถึงเรื่องนี้ไว้ครับ ไม่ว่าคอนเทนต์คุณจะใหม่แค่ไหนรายละเอียดเยอะแค่ไหนก็ตามนะฮะให้นึกถึงเบนริชกับลูกปืนที่เขาสาดลงไปบนโต๊ะ <coughs> นี่คือข้อแนะนำของผมนะฮะ
ค่ะนอกเหนือจากคอนเทนต์ยังมีอย่างอื่นที่สำคัญอีกไหมคะการลงรูปภาพด้วยค่ะบางคนบอกว่ามี Facebook แล้วแต่ว่า Facebook ของตัวเองเนี่ยภาพแบบ อาจจะใช้มือถือที่ไม่ค่อยชัดหน่อย รูปต้องสวยไหม
ต้องลงทุนครับต้องลงทุน
ค่ะ
ผมพูดอย่างนี้นะครับมันมี คนใช้ Facebook เมืองไทยมีประมาณสัก16ล้านคนต่อวันนะครับที่เป็น Active User 16 17 แถวๆนี้13ล้านเป็น mobile เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยู่ออนไลน์อย่างเดียวไม่พอนะครับวันนี้ต้องอยู่บน mobile ด้วยนะฮะ mobile มันคืออะไรครับ 1. การโปรโมทเพจบน Facebook เนี่ยจะไม่เห็นบน mobile ตอนนี้ตอนแต่ก่อนไม่เห็นตอนนี้ไม่รู้เห็นหรือยัง
ค่ะ
2. mobile เนี่ยนะครับความเร็วในการสไลด์เนี่ย สไลด์เมาส์กับสไลด์นิ้วเนี่ยนิ้วเร็วกว่า
อือฮึ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ารูปคุณไม่สวยเนี่ยนะครับไม่สวยจริงไม่สะดุดจริงเนี่ยนะฮะ มันผ่านไปเร็วมากเพราะฉะนั้นกรุณาลงทุนนะครับ
ผ่าน ค่ะ อืม
อย่าแบบว่า แบบ ฉันของฉันนี่อย่างสวยแล้วฉันถ่ายไงก็คงต้องออกมาสวยแน่
ค่ะ
ไม่จริงนะครับต้องลงทุนเรื่องรูปนี่สำคัญมากลองไปดูเว็บไซต์ที่ลงทุนเรื่องรูปเยอะๆผมไม่พูดชื่อแล้วกันเดี๋ยวหาว่าโฆษณา tie-in ตลอดเลย
ค่ะ
ลองไปดูนะครับเพจร้านขายเสื้อร้านหนึ่งที่มีคนไลค์เป็นล้าน
ผู้ประกอบการ SME ท่านใดสนใจเข้าร่วมโครงการ ECIT สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/dipecit หรือเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม www.dip.go.th
ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่